อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไรไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมาโชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่นเย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพบกับจักรบุ๋มเชิญยิ้มนะครับในรายการกับข้าวเย็นนี้เอ้ามาเดินที่ตลาดอำเภอโพธารามครับเป็นตลาดเช้าด้วย ว่าแต่ว่ามาเดินตลาดมาทำอะไร <laughs> มาดูสาวเลยมั้งไม่ใช่ มาหาซื้อวัตถุดิบ หาซื้อวัตถุดิบไปทำอาหารอร่อยอร่อยเอ๊ะมันจะเป็นเมนูอะไรกันนะเดินตามผมมาสิครับและจะรู้ว่าเป็นเมนูอะไรไปกันเลย <laughs> โพธาราม
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo V23 e 5G เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ เกสต์เฮาส์ใจกลางเมือง ถนนรัชดาภิเษกซอย 36 แยก 9-13 The Icon Group
ไซส์โลกว่า เดินตลาด
ครับครับเชิญครับ ถึงโพธารามแน่นอน
เพลิดเพลินเจริญหัวใจ สบายใจครับคุณผู้ชมมาเดินตลาดโพธารามตลาดเช้าแบบนี้ปกติเป็นคนไม่ตื่นเช้าครับ ผมตื่นอีกทีนอนหลังเที่ยงเลยสบายๆผมเป็นคนนอนกินบ้านกินเมือง แต่มาเดินตลาดเช้าแล้วมันนึกถึงบรรยากาศที่มาเดินซื้อกับข้าวกับแม่ มีความสุขมากๆครับผม
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
อ่ะเมื่อเช้าไปเดินตลาดมานะครับได้ปลากระพงมาหนึ่งตัวทำอะไรดีไม่ต้องถามผมครับถามคนนี้เลยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยจ้า
สวัสดีค่ะไร่องุ่นมีสุขครัวมีสุขนะคะ อุ้มเองค่ะ
พี่อุ้ม
ค่ะ
วันนี้ผมได้ปลากระพงมาให้พี่จะทำเมนูอะไรครับพี่
เดี๋ยวเราจะทำยำปลากระพงทอดสมุนไพรนะคะ
อ่ะเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็จะมีผักชีนะคะ
ผักชี
อันนี้เป็นมะนาว
มะนาวหั่น
นี่ค่ะมันเนี่ยอันนี้คือองุ่นสดๆจากไร่เราเอง
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือน้ำปลาค่ะ
น้ำปลานะ
พริก
พริก
อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวก็ต้องใช้
เม็ดมะม่วง
เม็ดมะม่วงทศพล
ค่ะ
หิมพานต์
แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
ตะไคร้ซอยค่ะ
ตะไคร้ซอย
แล้วก็ขิง อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบค่ะ
แป้งทอดกรอบตรงนู้นก็เป็นน้ำตาลกับเกลือพริกไทยดำ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
เนื้อปลาที่ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะทอดนะคะอ่า
ทอดเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะทอด
เอาเนื้อปลามาคลุกอะไรไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกไทยกับเกลือก่อนแล้วก็ไปคลุกด้วยแป้งค่ะแล้วก็ลงทอด
อ๋อปรุงตรงนี้ก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะจัดเลยครับเจ๊ แม่ธรรมะทำแมง แม่สีเรือนนะเนี่ยแม่สีเรือน นี่พริกไทยนะพริกไทยดำ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะใส่แค่นิด
เกลือนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าปลากระพงนี่เขาเป็นปลาน้ำกร่อยนะ
ใช่ค่ะ
น้ำกร่อยหรือน้ำเค็มน้ำกร่อยดิกระพงอ่ะ
เดี๋ยวเรา
อันนี้ตัดออกไปนะพี่เผื่อข้อมูลที่ผิดพลาด
ก็
<laughs> แล้วก็เอามาคลุกกับ
ปากแป้งค่ะแป้งใช่
แป้งทอดกรอบแป้งทอดไอ้แป้งนี่ไม่ใช่แป้งเด็กคงเด็กแคร์ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นแป้งทอดกรอบ
นี่เลย
ปรุงรสแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมง่ายครับ
ของที่ร้านเราอาจจะไม่ใช้ผงชูรสกับรสดีนะคะค่ะ
มาเดี๋ยวผมช่วยทอดครับเจ๊ครับ
อันนี้ทอด
ต้องใส่ตะแกรงไหม
ไม่ต้องค่ะอันนี้ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องนะ โยนลงไปเลยใช่ปะ
อันนี้เราก็เอาลงได้เลย
ลงเลยลงเลย ได้แล้วได้แล้วสวยแล้วสวยแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหได้ได้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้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  นะครับ
เพราะถ้าไฟแรงไปเดี๋ยวปลาเราก็ไม่สุกอีก
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตัวแป้งมันก็จะไหม้แล้วสีไม่สวยเนาะ
ใช่
เราอยากได้เหลืองเหลืองทอง เหลืองทองเหลืองกรอบนี่น้ำมันมันกำลังพอดีเลย นะครับผม มีความกรุบกรอบจากแป้งนะครับมีความจัดจ้านจากตัวพริกไทยดำ นะครับมีรสชาติจากเกลือ แล้วเดี๋ยวมันจะมีความอร่อยจากรสชาติของน้ำยำ ในขณะที่รอปลาสุกครับผมเราจะทำอะไรครับผม
เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำได้เลยค่ะ
เดี๋ยวผมดูปลาให้นะครับเดี๋ยวผมดูปลาให้เดี๋ยวผมเห็นแล้วปลามันลอยมาปุ๊บเดี๋ยวผมบอกเลยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคน้ำยำใส่อะไรก่อนครับผม
เครื่องปรุง
ชอบอันไหนใส่อันนั้น
ใช่ค่ะชอบไหนใส่อันนั้นเลย
มันคือสมุนไพรนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือขิงค่ะ
ขิงแก่ขิงอ่อนครับ
ขิงแก่ค่ะ
ขิงแก่นะขิงแก่มันจะมีความหอมหน่อยเนาะ
ใช่
มีความจัดจ้านหน่อย แล้วก็ตะไคร้โอ้โห
ค่ะอันนี้ตะไคร้
เฉียบขาด ตามด้วย
แล้วก็เอาพริกก่อนเนี่ย
พริกนะพริกนี่เพิ่มสีนะครับสีสันสดใสผมชอบรสจัด
อ๋อชอบรสจัดนะคะใส่หมดเลย
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลยผมชอบรสจัด น้ำปลา น้ำปลาน้ำปลา อันนี้ตวงมายัง น้ำปลาประมาณกี่ช้อนครับ
อันนี้ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ
3 ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลากับน้ำมะนาวนี่ต้องเท่ากันไหมครับ
ไม่ค่ะน้ำมะนาวอันนี้จะประมาณ4ช้อนโต๊ะ
4 ช้อนโต๊ะต้องมากกว่าน้ำปลาหน่อยนึง
ใช่เราชอบเปรี้ยวๆค่ะ
นะครับผมนะฮะเพราะว่ารสชาติมันเป็นรสชาติแบบสมุนไพรยำๆนิดนึง
ใช่
นะครับจะให้เค็มนำก็ไม่ใช่
อัน นี้เราเติมน้ำตาลนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพราะเดี๋ยวเรามีองุ่นมาช่วย
เป็นการตัดรสชาติ
ใช่
ด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ มันต้องมีความหวานกลมกล่อม ละมุนลิ้นนะครับผมนะฮะ น่าทาน
เดี๋ยวเรา
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวดูปลาให้ครับเดี๋ยวดูปลาให้
ปลา นี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวองุ่นเราจะไว้ใส่สุดท้ายนะคะเพราะไม่งั้นเขาจะช้ำ
ฮะ รอปลารอปลา เอาแบบเหลืองๆเนาะ
ค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอ้ นี่แบบนี้ถ้าเราใส่มะม่วงซอยไปหน่อยจะได้ไหม
ได้ค่ะได้
ใส่มะม่วงซอย
แต่อันนี้เราใส่มะนาวใช่
ใส่มะนาวไปแล้ว มะนาวนี่เป็นมะนาวดำเนิน
มะนาวเนี่ยค่ะมะนาวที่ไร่เราเองเลย
มะนาวแป้น อ๋อแล้วปลูกเหรอ
ใช่ค่ะปลูกมะนาวด้วย
ปลูกทุกอย่างนะเธอนะ
<laughs>
ผักสวนครัวทุกอย่างก็ปลูกหมด
ใช่ค่ะตะไคร้ก็ของที่ไร่เรา
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกกะเพราโหระพา
ใช่ค่ะพริกก็ของที่ไร่เราค่ะ
ไม่ต้องไปตลาด
ไม่ต้อง
เห็นไหมครับเนี่ยใช้ของอยู่ในบ้านตัวเองนี่ปลอดภัยสุดแล้ว
เดี๋ยวพอใส่องุ่นก็จะหวานอีกนิดนึง
ชอบ ใส่เลยปะ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับหมดเลยเนาะ
ค่ะหมดเลยองุ่นใส่ได้หมดเลย
องุ่นใส่หมดเลย ดีนะเนี่ยเฉียบขาด
เอามะนาวหน่อยไหมคะเริ่มเปรี้ยวแล้ว
ผมว่าตัดน้ำตาลหน่อยดีกว่า
ได้ได้
ที่เหลือ
เดี๋ยวอีกหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าองุ่นมันจะหวานพอเราทานโดนองุ่นอ่ะมันก็จะได้ความหวานจากองุ่น
อ่าฮะ ปกติที่บ้านผมเวลาทำยำใส่น้ำตาลทราย6 โล
แดงมาจ้า
ติดหวานติดหวาน
เอาเพิ่มอีกไหม
ติดหวานเดี๋ยวผมดูปลาให้ผมล้อเล่น แหมใครจะไปหวานแสบไส้ขนาดนั้น
เอาหวานหน่อยไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวต้องให้แป้งมันสุกหน่อยนะครับแป้งนี่ถ้าแบบว่าถ้าความร้อนไม่ถึงหรือว่า มันแบบว่า ยังสุกไม่พอเนี่ยมันจะมีความสากลิ้นหน่อยๆนะต้องให้แป้งมันสุกหน่อยหนึ่งนะครับผมนะฮะเพราะว่าแป้งที่ชุบที่ตัวปลานี่มันจะมีความหนาบางไม่เท่ากันใช่ไหมเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเราต้องดูให้มันหน่อยนึง บอกทางผมหน่อยถ้าจะมาไร่องุ่นมีสุขมาทางไง
ก็คือว่าถ้ามาจากราชบุรีนะคะพี่ก็มาได้สองทางคือเส้นจอมบึงเขาจะมีป้ายบอกเลยจอมบึงกับชัดประหวาย
ครับ
เข้ามาปุ๊บผ่านหน้าอำเภอมาไฟแดงที่สองเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเสร็จก็เข้ามา500 เมตรค่ะอยู่ฝ่ามือ
ขวามือ
ป้ายแรกองุ่นมีสุขค่ะใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลย
ใช่ค่ะ
พื้นที่ประมาณ20ไร่
ใช่ค่ะ
ต่อไปในอนาคตนี่น่าจะทำที่พักเนาะ คิดไหมหรือว่า
ไม่ น่าจะทำโรงไวน์ก่อนค่ะทำ
โรงไวน์
ที่หมักไวน์ก่อนใช่
โอ้ยที่นี่ต้องมี wine maker มาอยู่ด้วยเลย หรือว่าไปเรียนมาหมดแล้ว
เรียนมาแล้วค่ะ
โอ้โหการชิมไวน์การบ่มไวน์
ได้ไหมคะเนื้อหวานหน่อยไหม
ชอบ แล้ว ชอบรสนี้ นะครับ ส่วนปลากระพง
น่า
ได้ยัง
น่าจะได้แหละได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ปิดไฟให้ก่อน
ปิดไฟครับไม่ปิดไฟเนี่ยปิดไม่หมดเลยเนี่ย
เอาได้
ในร้านเนี่ยปิดให้หมดเลย
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวปิดทั้งหมดเลย
<laughs> เดี๋ยวมาจัดจานกันนะครับคุณผู้ชมครับผม จานตอนนี้เราก็ decorate ด้วย green oak นะครับ
ใช่อันนี้คือเป็นผักที่ปลูกในสวนผึ้งเลย
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
เป็นผักปลอดสารแพ่ง สารพิษแฮ่นี่เป็นไงล่ะตลกกับเจ๊เขาเจ๊ก็ไม่ขำด้วย <laughs> มา โอเคเสด็จน้ำมัน
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาปลาใส่จ้ะ
เท นะครับขออนุญาตนะครับเราล้างมือเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เรามาจัดจานให้ดูน่าทานกันหน่อยนึง นะครับผมนี่นะครับผม เพื่อเพิ่ม
แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำยำราดได้เลยค่ะ
ที่เด็ดนี่ครับเพื่อเพิ่มฟังก์ชัน ในการสวยงาม
ราดได้เลยค่ะ
นะครับผม
พี่ชอบเยอะก็ใส่เยอะได้เลย แต่ถ้าเป็นของลูกค้าเราก็ใส่ให้เยอะเหมือนกันเพราะ บางท่านเขาชอบสมุนไพร
สมุนไพร นี่แม่ เหมือนทำกับข้าวกินอยู่บ้านนะเนี่ย เหมือนแบบชวนเพื่อนมาปาร์ตี้อ่ะ
ต้องมาแล้วค่ะ
นี่มองไม่เห็นตัวปลาเลยนะ
<laughs> ต้องมาแล้วค่ะ
<laughs> ต้องมา นี่มองไม่เห็นตัวปลาแต่ว่าพอแหวกสมุนไพรไปเจอปลานี่คือเซอร์ไพรส์ใส่เยอะๆได้ใช่ไหมครับ
อ่า ได้ค่ะได้เลย
บางคนชอบเลย
ใช่
นะครับ นี่สมุนไพรเยอะอย่างนี้เหมือนอารมณ์แบบไก่3อย่างนะ
อันนี้ค่ะแล้วเราก็โรยด้วย
โรยด้วยผักชี
เม็ดมะม่วงค่ะ
อ๋อเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่
ตัวนะครับ
แล้วก็โรยด้วยผักชี
หลังจากนั้นก็ผักชี top บนลงไป โอ้โห
ก็ประมาณนี้เลยค่ะ
ประมาณนี้เลยนะ
อันนี้คือ
นี่คือ
ยำปลากระพงทอดสมุนไพรค่ะ
ยำปลากระพงทอดสมุนไพรสมุนไพรจริงๆครับนี่ ทั้งจานมีแต่สมุนไพรแต่พอแหวกสมุนไพรเจอตัวปลา
เจอปลาใช่
อันนี้เป็นลูกค้าที่เขาสามารถคอมเมนต์ได้ว่าอยากได้สมุนไพรเยอะมากน้อยเพียงใด
ใช่ค่ะ
ในเมื่อเสร็จแล้วครับผม ต้องทำการ
ชิม
ชิมครับผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
<laughs> ซ่อมหายไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไรผมเป็นคนหยิบมาเอง
ค่ะ
นี่ นี่ไงนี่ไง นี่มันต้องมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเน้นๆเต็มคำ
ปลามันก็จะนุ่มอยู่ข้างในค่ะ
อืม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  อืม อืม ฝากร้านฝากร้านฝากร้าน
<laughs> พี่ชอบรสจัดไงหนูก็จัดให้เลย
ชอบชอบ ชอบชอบ อยากจะมาไร่องุ่นมีสุขมายังไงครับ
ถ้ามาจากตัวเมืองราชบุรีนะคะพี่ก็ เข้ามาที่อำเภอสวนผึ้งได้เลยนะคะแล้วก็ผ่านหน้าอำเภอมาเจอไฟแดงที่2เลี้ยวซ้าย ไร่องุ่นจะเข้ามาประมาณ500 เมตรนะคะอยู่ฝ่ามือจะมีป้ายไร่องุ่นตัวใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็ครัวมีสุขไร่องุ่นมีสุขค่ะ
มีเบอร์ติดต่อไหมจ๊ะ
0873222992 ค่ะแล้วก็ติดตามในเพจได้คือไร่องุ่นมีสุขค่ะ
ครับผมอยากให้โทรมาช่วงแบบว่าวันหยุดยาวๆเทศกาล
ใช่ค่ะโทรมาจองก่อน ใช่ค่ะเพราะเต็มค่ะเต็ม
เต็มไหม มีดนตรีด้วยเหรอหน้าหนาว
มีค่ะก็มีเดือนธันวากับมกราใช่
โปรโมชั่นดีๆมีให้ตลอด
ของเราคือชมดนตรีฟรีอยู่แล้วค่ะเพียงแค่มานั่งทานอาหารใน
ครับผม สบายๆ
ใช่ค่ะแล้วก็มีดนตรีฟัง
รับลูกค้าได้เยอะที่สุด
ตรงนี้ก็ประมาณอยู่ที่200ท่าน
โอ้โห มากันได้เลยคุณผู้ชมครับ
เพราะเราจะมีลานอยู่ด้านในค่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับหมดเวลาอีกแล้วครับรายการยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ผมอยู่ที่ไร่องุ่นมีสุขครับคุณผู้ชมเมนูเด็ดๆแบบนี้ครับปลากระพง
ทอดสมุนไพร
<laughs> ทอดสมุนไพร คราวหน้าครับผมจะมีเมนูเด็ดๆอะไรแบบไหนอย่าลืมติดตามในรายการยกโขยงกับข้าวเย็นนี้วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนโชคดีครับผมสวัสดีครับ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้